สวัสดีครับ พวกเราวง Sixth Floor สวัสดีครับผมอะตอมมือกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับชื่อดิว ดิวนักร้องนำครับ
สวัสดีครับผมบอลมือเบสครับ
สวัสดีครับนิปปอนมือทรัมเป็ตครับผม
สวัสดีครับปอร์เช่มือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับเจดมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวินนักร้องนำครับ
สวัสดีครับบุญมือคีย์บอร์ดครับ สวัสดีครับผมฉันมือกลองครับผม สวัสดีครับโมโม่มือแซกครับ
เป็นงานเล่นดนตรีโปรโมทงานจตุรมิตรครับผมเป็นประเพณีฟุตบอลของพวกเรา 4 โรงเรียนครับ
ครับก็จะมีวงสวนกุหลาบเทพศิรินทร์อัสสัมชัญและกรุงเทพคริสเตียนครับมาเล่นวันที่3กับ4ที่สยามสแควร์ครับผม ครับก็รู้สึกดีครับที่ว่ามีเพื่อนๆพี่ๆสวนกุหลาบแล้วก็เทพศิรินทร์มาครับมาร่วมสนุกกับเรามาเหมือนแบบเป็นเพื่อนเรานะครับสำหรับวันนี้ทั้งสองโรงเรียนเลยครับผมก็รู้สึกว่า เป็นการกระชับไมตรีของโรงเรียนอย่างหนึ่งครับทำให้แบบสนุกมากขึ้นเมื่อกี้ก็เห็นว่าสวนกุหลาบเทพศิรินทร์ก็โดดเล่นสนุกอยู่ด้วยกันครับก็เป็น moment ที่ดีมากๆครับ
ก็มันมากครับสนุกมากแบบว่ารู้สึกไม่ได้มันแบบนี้มันนานมากแล้วครับผมใส่สุดเต็มแรงกันจนแบบว่าโอ้โหตอนนี้คือแทบจะล้มพับไปเลยครับผม
ก็โรงเรียนก็จะมีวงสตริงครับ แล้วก็ เขาจะคัดจากเด็กที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนั้นๆ แล้วก็เอามารวมวงเป็น Sixth Floor ครับ ใช่ก็เหมือนจะเป็นการออดิชั่นการภายในอะครับ ใช่ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อมากเลย ผมหล่อสุดๆเลย ทุกคนที่เล่นดนตรีในวัยมัธยมต้องรู้อยู่แล้วว่า Hot Wave นี่เป็นรายการที่ค่อนข้างที่จะเป็นความฝัน ไม่ใช่เป็นค่อนข้างเป็นความฝันของเด็กหลาย ๆ วงดนตรีแต่ละโรงเรียนเลยครับว่าอยากว่าจะเข้าไปลองประกวดสักครั้งหนึ่งลองติดได้แล้วก็ arrange เพลงอะไรสักครั้งหนึ่งก็เป็นความฝันของพวกเราเหมือนกันจริง ๆ ที่อยากจะเข้าไป ประกวดในรายการนี้ครับ
เตรียมตัวกันค่อนข้างนานเลยครับ ตั้งแต่ก่อนช่วงที่จะมีตั้งแต่ช่วงประกาศแรกๆเป็นรอบคลิปเลยครับก็เตรียมเพลงเตรียมอะไรกันนานมาก จนกระทั่งประกาศว่าเข้ารอบ ก็พอวันนั้นพอรู้ว่าเข้ารอบวันต่อมาก็เริ่มซ้อมกันเลยครับเริ่มเลือกเพลงเริ่มซ้อมกัน ก็เป็นเวลากว่าประมาณเดือนนิดๆในการเตรียมความพร้อมครับ ก็ซ้อมกันแบบหนักหน่วงมากๆ เลิกดึกทุกวันเลย เลิก4 โมงปุ๊บ เลิกเรียน4 โมงปุ๊บก็คือต้องมาซ้อมกันต่อจนถึง4 ทุ่มกันเลยทีเดียวกว่าจะได้กลับบ้าน จริง จริง
จริงถูก
จริงๆแล้ว เล่นดนตรีให้เป็นตัวเองครับโชว์ความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่สำคัญว่าจะเก่งไหมจะมีฝีมือมากมายแค่ไหนสำคัญแค่รู้ตัวตนของตัวเองแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองให้ชัดที่สุดครับผม
จริง พูดถูก
จริง ถูกต้องเลยใช่ใช่ครับ
confirm
ด้วย
ถูกต้องใช่
six_for แล้วก็ _band ครับใน IG นะครับ ส่วนใน Facebook เป็น sixthfloorband ครับ ครับ
ก็สำหรับพวกเราวง Sixth Floor นะครับได้เข้ารอบ semi-final นะครับของรายการ Hot Wave Music Award นะครับโดยวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ครับจะได้ทำการแข่งรอบ stage ที่สยามสแควร์นะครับบล็อกเคตรงนี้เลยนะครับผมสามารถมาเชียร์พวกเรากันได้นะครับไม่ว่าจะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ใครก็ตามนะครับที่มีสายเลือดเขียวเหลืองของเทพศิรินทร์นะครับอยากจะเชิญชวนให้มาเชียร์พวกเราวง Sixth Floor กันเยอะๆเลยนะผมอยากจะมองลงไปข้างล่างเวทีแล้วเห็นแบบเสื้อเขียวเหลืองเนี่ยเต็มสยาม ทั้งพื้นที่เลยครับผม ก็พวกเรานะครับแข่งเป็นวงที่ 11 นะครับเวลา 1 ทุ่ม 15 นะครับถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม